ใส่รองเท้าบูทพอ
บ้านเกิดเมืองนอ
มึง
น
บริการตัดไอ้ด้วย
ไม่งานก่อสร้างไม่งานก่อสร้าง
หมวกนี่
นี่แหละไม่งานก่อสร้างนี่แหละ
แล้วหมวกนี่เราให้กันเอาหมวกโฟแว่นกัน
เขามาสู่ชีวิตอยู่กรุงเทพเด็กหนุ่มมันนอก
คืออยู่ครับกัดให้เราเนี่ย ยังไงน้ำดอก
รางวัลกวางจูจะเป็นรางวัลซอยจุ
โอ้ไอ้พอดีรองเท้าบูทหมวกอันนี้พอดีเลยอยู่โค้งเหล็กก่อสร้างพอดี
เว้ย เตรียมโตเตรียมโตอยู่ <laughs> กลับกล้องก็บ่ได้วันนี้
เป็นยังไง
ใส่เพื่อ
ใส่หมวก ใส่หมวกเพื่อหัวต่ำเลยเนาะ
โอ้
อ๋อ
ซนซน
คนเดินเดินมาจากที่แล้วหัวชน
อุ้ย ได้ได้ได้
ดีทั้งเล็กดีทั้งเล็กเดี๋ยวจัดมุมใหม่กัน
เดี๋ยวอ่ะ อันนี้ทายเลยเด้อ อันนี้ทายเลยเด้อจ้ะ
มันมีไวเลสบ่นี่ไม่ไวเลสบ่มีติ
บ่มีไว้เลย มันต่อจังไหน
กูอัดจังไหนนี่
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
คือได้ล่ะ
เออเขาชีวิตนี่ อันนี้เรามาตามติดสารคดีตามติดชีวิตทนายอานนท์ นำภานะคะ ฝากแชร์หน่อยด้วยจ้ะ
แช่ก่อนบอก
แชร์ก่อนจะมีคนเบิ่งอันนี้บ่เคยมีคนเบิ่ง
ถือนี่อยู่
ลงไปวันนี้พี่น้อง
ช่องไหนอ่ะ
อยู่หน้าเฟซพอนะจ๊ะพรแชร์ลิงก์ไปหน้าเฟซ
พ่อจวงไหน
PAWN PAWN แล้วก็เว้นมาแล้วก็ possible
พ่อยัง
PAWN
พ่อเซเบิลบอก
แม่นจ้ะ possible มันขึ้นมาจ้ะ
หมายถึงใคร
ขึ้นบอลิงก์ YouTube
ผมมีดิ
มึงก็ไปพิมพ์ให้เราก่อนแล้วพิมพ์บ่ถือกูว่า
คือสิบ่มีอ๋อ อ๋อนี่เด่นนี่นี่จ้ะ
มันสดไป
สดแล้วจ้ะ
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
สัมผัสบ่คือหลอกเพลงคือ
ร้องเพลงซื่อๆจ้ะร้องเพลงจบแล้วก็สัมภาษณ์ว่าเป็นหยังต้องเป็นเพลงนี้ บอกสู่ฟังให้เด้อ
มึงก็ไปคลิปตัดว่ะ
ฮะ
มึงเฮ็ดไรบ่
เออเฮ็ดไรเดี๋ยวจังไปเฮ็ดคลิปตัดลองเฮ็ด
อะไรบ่แช่เลยบ่
แชร์แล้วมันมาจ้ะ
อ่ะมายืนสัมผัสก่อนยังหลอก
นี่ขึ้นมาเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง หลายคนคงรู้จักตอนนี้ คนที่ดังหลายๆ สูสีกับลุงพลเลย <laughs> นั่นก็คือทนายอานนท์ นำภาเนาะจ้ะหลายคนก็เห็นในมุมที่เพิ่นถูกสัมภาษณ์ออกข่าวมุมจริงจังซีเรียสเครียดในชีวิต แต่ว่ามื้อนี้ เฮาสิพาทุกคนมารับฟังบทเพลงชีวิตของทนายอานนท์ว่าจริงๆแล้วเพิ่นมีบทเพลงอิหยังที่ผลักดันให้เพิ่นกล้าต่อสู้ในชีวิตของเพิ่นจ้ะ อ้ายหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้แต่งสุดคักแน่เนาะอันนี้มันสุดอีหยังจ้ะตีมอีหยังมาตีมอีหยังนี่
ชุดก่อสร้าง
สุดก่อสร้าง เป็นหยังคือได้มาสุดก่อสร้าง
เอาเจ้าบอกให้แต่งตัวดี
เฮ็ดอีหยังนี่ข้างหลังนี่เฮ็ดอีหยังล่ะเฮ็ดอีหยัง
อันนี้ว่าชุดก่อสร้างไอ้ก่อสร้างเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดอาคารอีหยังนี่หม้องนี้
อ๋อเขาจะเฮ็ดอาคาร ออฟฟิศกฎหมายไหม
คือตัวละเนาะลูกนี่แหมลูกนี่คือเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ลุก
นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อนนั่งก่อนมื้อนี้อยากให้ร้องเพลงเพื่อชีวิตให้ฟังมีเพลงประจำชีวิตบ่จ้ะ
โอ้ยหลายครับ
หลายครั้งเพลงอีหยังที่แบบว่า
ก็ก่อนสิร้อง Happy Birthday นักข่าวก่อน
อ๋อขอบคุณค่ะ
อายุจักปีไป
อุ๊ยเอาเลยบ่
อืม
29จ้ะ
มีผู้บ่าวไป
อุ้ยเขินน่ะ อันนี้ขอเจ๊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 จังซี่ได้ป่ะจ๊ะ
เอามา
อ่ะ
อันนี้น้องสลาครับ เป็นนักเรียนโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมบ้านเดียวกันเสลภูมิ
จ้ะ แมนจ้ะคนเสลภูมิทางเดียวกัน
เด็กเสเนี่ยเขาเรียกเด็กเสของแท้
เด็กเสก็หน้าตาดีจังซี่ล่ะจ้ะบ่แพ้กันเลยเนาะ
แต่ว่ามันได้อาบน้ำนี่
โอ้ยเงินไหล
เอา
เอาเขาเรื่องเลยดีกว่าเพลงที่มักที่แบบว่าแบบ
เขามาเพลง
เพลงนี่ไงจ้ะ
ลูกทุ่งคนยาก
ลูกทุ่งคนยาก
เออเขาว่ามันร้องดี แต่ว่า ซุ่มอยู่ทั้งวันฟังดูแล้วสิเปิด
สิเปิดเปิดสีนายคำว่าเปิดแปลว่า
เปิด เปิดแปลว่าเบื่อ
เบื่อ
เกิดสิร้องเพลง
เพลง
ไอ้ ละครชีวิต
ละครชีวิตเป็นอย่างมันนี่คือต้องเป็นละครชีวิต
มันคือคนดีจากบ้านเกิดเมืองนอนมา แล้วก็มาทำงานอยู่กรุงเทพ
อันนี้ story คุ้นๆคือจะ
พระเอกเขาปัจจุบันสิแหละ
โอ้พระเอกอันนี้เป็นชีวิตของไผ่นี่
ของเอาของตัวเอง
นี่ ก็นึกว่าพระเอกนี่คือพ่อผู้อื่นนั่นสิมาจ๊ะ
อืม
อ่ะโซโล่ให้ฟังหน่อย
ถ่ายตัวเราออกแล้ว
มีคนเบิ่งว่า อุ้ยมีคนเบิ่งพ่อมา มีคนถามเบิ่งอายตั้ง27คนน่ะ
หน่อยโพด
ต้องเท่าไหร่ต้องเท่าไหร่ต้องยอดเท่าไหร่
จะเป็นรอยก้อน
ต้องเป็นร้อยก่อนป้าเขาสิดึงไว้ล้างเลยละวันนี้ เท่าไหร่แล้ว28 28คนมาจะมีคนคอมเมนต์บ่เขาบ่เห็นคอมเมนต์เลยเหรอ คอมเมนต์บ่เห็นเลย
บ่รู้จักเฮ็ดบ่เป็น
อืมยังบ่จักเห็นบ่เป็น
มันศีรษะเลยวะครับแต่ถ่ายทาง YouTube
แม่นจ้ะมันสิซาไป
อ๋อต้องทาว่าทากับเอาขันมาบ่พอลอยบ่ลองเอา
ฮอดบ่นี่ ยอด
แสดงว่าคันเท่าไรสดเองมันคนสิเบิ่งหลายกว่านี้เห็นบ่
28 แม่นจ้ะคนสิเบิ่งหลายกว่านี้ มันอันนี้มันเป็นทาง YouTube
อืม
อันนี้เขาถ่ายทอดทาง YouTube 31แล้วจ้ะ31แล้ว
หล่อไหมโหลด
รุ่น อันนี้เวลาว่างกำลังรบกวนเวลาว่างอยู่กำลังให้อย่างอยู่อ่ะจ้ะ
นั่งกินเบียร์กัน
<laughs> คือชิวแท้ปกติเขาจะบ่ค่อยเห็นในมุมนี่
เห็นแต่ธุระไปเฮ็ดธุระมากเลยมากินเบียร์
อื ม อืม
สุดคือเขาเลยครับ
ชุดเขาอีหลีแล้วคุณน่ะเกือบบูจังไหนบูจัง
เอาวะ ใส่หน้ากากเขาไปม็อบด้วย
มากแหม
ก็อยากให้เห็นทานังนักข่าวเนี่ย
กัน กันน้ำกันน้ำเดี๋ยววะด่ะกันน้ำเดี๋ยววะ กันน้ำเดี๋ยววะ
เพียงที่ถาม
แซวแซวแซวเหรียญซื่อๆเจ้าคนแล้วทอไปคนแล้ว
34
อ่ะลอง
34แล้วอ่ะลองมาฟังบทเพลงชีวิต
จาก
แป๊บนึงจ้ะบอกว่า บทเพลงชีวิตของทนายอานนท์ นำภาเพลงประจำชีวิต
จากแดนอีสาน
จ้ะ โอ๊ย
บ้านเกิดเมืองนอ
ว่าถามเลยแหม
น มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
ขาดดนตรีเนาะบ่มี ดนตรี
จากพ่อแม่มา
ก็ซึ้ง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 
พบพาคนไม่รู้จัก
คุณนอนบ้านเนาะ
จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ
ตบยุงอันนี้บ่ได้ตบดนตรี
เอาละเอาเท่านี้ละ
เอา คือโซโล่หน่อยแท้
จะกินเบียร์ต่อแล้ว
จะไปกินเบียร์ต่อแล้ว ล่าสุดนี่อ้ายเพิ่นได้รับรางวัล มนุษย์สิทธิมนุษยชนของกวางจูเนาะจ้ะก็เป็นจั่งใดจ้ะความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้
ก็ดีครับก็ คือกำลังใจขบวนให้ทุกอย่างแล้วก็รู้สึก มีคนเห็นด้วยกับเราก็ดีดีใจหลาย
ไปวะจ้ะ ไปบ่
ว่าไปในตัดสุดหรอ
ตัดสุดแล้วเรียบร้อยป้า
ตัดสุด
ตัดสุดตั้งแต่มื้อใด
แต่จะบอกว่า หูข้าวปุ๊บโทรบอกแม่ตัดสุดเลย
โอ้โหแท้อันนี้ import จากสุดนี่ import จากไสจ้ะ
LA
LA โอ้ LA สุดยอดอีหลีจักสุดจักสุดมีขนาดน้ำไปบ่
สองสูตรเอาจากใจเปลี่ยนกัน
<laughs> ไปนี่สิไปบอกเพื่อนว่าไงจ้ะ
จะไปคันบอกภาษาเกาหลีก่อน นี่เกาหลีใต้เป็นประเทศที่น่าไป
อืม
ศึกษา เพราะเขามีขบวนนักศึกษามาก่อนเท่าแล้วเขาต่อสู้ชนะ
เป็นอย่างจ้ะเป็นอย่าง อ๋อ
ลมเผด็จการได้นะ
อืม
เกาหลีใต้บ่ธรรมดา
ถือว่าเทื่อนี้เป็นโอกาสที่ดีหลายๆ
ไป หนึ่งก็คือไปรับรางวัลสองคือ ไปซึมซับเอาบรรยากาศ
บรรยากาศแบบ
ของการต่อสู้บรรยากาศของบ้านเมืองเขา
อันนี้เป็นจริงจังเนาะ
จริงจังเลย อ้าวนี่มือสั่นเลย
มือสั่นนี่เป็นมือสั่นอย่างก็ตื่นเต้น
เออ
หรือว่าหิวเบียร์
เบียร์เรื่องธรรมดา
นี่พูดแล้วคือคักทาเพิ่นอ่ะโอเคจังไดกะ ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับที่ติดตามอ้ายเพิ่นอยู่กะให้กำลังใจเพิ่นได้เด้อจ้ากับการไปรับรางวัลเทื่อนี้เนาะ
นักข่าวส่วนเนี่ยก็ลืมซื้อ
อุ้ย เครียดเด้อนี่เครียดเด้อนี่คนบ้านเดียวกันคัก
เอาบอกรอให้บอกสุกเจ้าฟังก็ซื้อ
ๆชื่อน้องพรจ้ะ
น้องพรน้องพร
ดีน้องพรนี่แหละจ้ะ
ฮะ
พรจ้ะพรน้องพรจ้ะ
คนร้อยเอ็ดหน้าตาดีเบิด
เขินทนาย ศิษย์บ้านเดียวกันจ้ะโอเค ผู้ใดที่รับชมอยู่ฝากติดตามทางช่อง YouTube Pawn Possible กดติดตามไว้ได้เด้อจ้ะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวชีวิตของอ้ายเพิ่นตามติดชีวิต บ่แม่นลุงพลชีวิตทนายอานนท์นำ <laughs> โอเค ก็จะพยายามสิอัปเดตติดตามเรื่องราวของอ้ายเพิ่นมาให้เบิ่งตลอดเด้อจ้ะ